อังเดรเชฟเชนโกครับเกิดเมื่อปี 1976 ครับที่หมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าเดเวียคีใกล้กรุงเคียฟในประเทศยูเครนตอนนั้นเนี่ยยูเครนเนี่ยยังอยู่ภายใต้การปกครองของสหภาพโซเวียตนะครับมันคือยุคที่ทั้งประเทศเนี่ยอยู่ใต้การควบคุมแบบเข้มงวดทั้งเศรษฐกิจเอ่ยการศึกษาไปจนถึงด้านกีฬาเชฟเชนโกโตมาในครอบครัวชนชั้นแรงงานครับพ่อของเขาเคยเป็นทหารผ่านศึกในกองทัพแดงแม่เขาเป็นแม่บ้านที่ดูแลลูกด้วยความรักและระเบียบวินัยชีวิตวัยเด็กของเขาเรียบง่ายครับแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นปี 1986 ครับเชฟเชนโกอายุ 9 ขวบเกิดเหตุโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในเชอร์โนบิลระเบิดซึ่งมันอยู่ห่างจากบ้านของเขาแค่100 กิโลเมตรครอบครัวเนี่ยก็ต้องอพยพจากบ้านเพราะรังสีมันกระจายไปทั่วภูมิภาคซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่าไม่คิดว่าโลกจะสงบอีกแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ยอมทิ้งคือลูกฟุตบอลครับเขาเอาลูกฟุตบอลติดตัวไปด้วยทุกที่ไม่ว่าบ้านจะอยู่ที่ไหนฟุตบอลมันเป็นมากกว่าเกมมันคือที่พึ่งทางใจของเด็กคนหนึ่งในยุคที่โลกไม่น่าไว้วางใจตอนอายุ 13 ครับเขาสอบเข้าอะคาเดมี่ของดินาโมเคียฟซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือเป็นหนึ่งในโรงเรียนลูกหนังที่เข้มงวดที่สุดของโซเวียตมีการฝึกแบบทหารการทดสอบทางกายภาพแบบยังโหดเลยแหละแต่เชฟเชนโก้ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆครับเขาทำได้ดีในทุกการฝึกครับถูกจับตามองมาตั้งแต่เด็กและได้ขึ้นทีมชุดสำรองในเวลาไม่นานพออายุ 17 ปีเขาถูกดึงตัวไปฝึกกับชุดใหญ่และตอนอายุ 18 ปีเขาก็ได้ลงสนามเปิดตัวในลีกสูงสุดของยูเครนทันทีเขายิงได้ในไม่กี่นัดและจุดนั้นเลยครับคือจุดเริ่มต้นของคำว่าตำนาน